ลุง สารรูปน่าจะเป็นได้แค่คนฉาบปูน
เฮ้ย เดี๋ยวนี้คนงานเขาอัปเกรดมาเป็นเจ้าของบริษัทเยอะแยะไป
เป็นอย่างต้องกลับ บริษัทลุงก็มีฝีมือ
นี่ลุงหนูจะบอกอะไรให้นะ ลูกค้าเขาไม่เลือกคนบ้านนอกบ้านนอกแบบลุงหรอก
Lovely Kids Thailand
ขออนุญาตนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบใจจ้ะ ต้า เอกสารเอามาครบหรือเปล่า
ครบสิ งานนี้ไม่ครบได้ไง บอสเล่นตายเลย เสนองาน built-in คอนโดสามเฟส เฟสละร้อยห้อง เธอคิดดูสิ กำไรกี่สิบล้าน
โหย ฉันอะฝันถึงค่าคอมมิชชั่นเลยอะ
น้ำมาแล้วค่ะ
จะได้ดาวบ้านดาวรถสักที
ขอบคุณครับ
แล้วเธอล่ะต้าจะไปไหน
ฉันว่าจะไปเที่ยวเมืองนอกซะหน่อยอะ
โอ้ยดีอะ
หนูหนู
คะ
ร้านนี้ต้องถอดเกิบบ่
เฮ้ย อะไรอะเกิบ
รองเท้า
อ๋อ
อ๋อ ไม่ต้องถอดค่ะเชิญนั่งได้เลย
ขอบใจหลายๆเด้อ
เรียบร้อยไหม
น้องดาวรับเมนูให้ด้วยนะ เดี๋ยวเราไปเข้าห้องน้ำก่อน
ได้ได้ รับอะไรดีคะ
อ๋ออ่าขอน้ำเปล่ากับน้ำแข็ง น้ำแข็งแก้วหนึ่ง
เอ้าคุณลุงคนบ้านไหนนี่
ลุงเป็นคนโคกเสาไห้แล้วหนูล่ะ
หนูอยู่อำเภอเมือง แล้วลุงมาเฮ็ดหยังจ๊ะ
ลุงมาเสนองานคอนโด เขานัดให้ลุงมาที่ร้านอาหารแห่งนี้แหละ
เฮ้ยต้า
อ๋อจ้ะ ขอให้ได้เด้อจ้ะ
ขอบใจหลายๆเด้อ
สั่นหนูขอโตเด้อจ้ะ
จ้า
ลุง ลุงมาเสนองานคอนโดเหรอ
แมน มาเสนอคือกันบ่
ลุง สารรูปน่าจะเป็นได้แค่คนฉาบปูน มาเสนองาน built-in แบบนี้ได้ด้วยเหรอ
บ่แมนแล้ว ลุงเป็นเจ้าของบริษัทเลยเด้
ลุงพูดอะไรอ่ะ
ลุงเขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าของบริษัทอะ
อีน้ำหน้าอย่างลุงเนี่ยนะ เป็นถึงเจ้าของบริษัท
เฮ้ย เดี๋ยวนี้คนงานเขาอัปเกรดมาเป็นเจ้าของบริษัทเยอะแยะไป
อ๋อ พอผสมปูนได้นิดนิดหน่อยหน่อยก็มาตั้งบริษัทเอง ทุนจดทะเบียนเท่าไหร่ล่ะลุง สิบบาทถึงบ่กลับบ้านนอกลุงไปเถอะเฮ้ยยังไงนะ บริษัทหนูก็ได้อยู่แล้วค่ะ
เป็นอย่างต้องกลับ บริษัทลุงก็มีฝีมือ สั่งลุงก็มี เก่งๆทั้งนั้น
นี่ลุง หนูจะบอกอะไรให้นะ ลูกค้าเขาไม่เลือกคนบ้านนอกบ้านนอกแบบลุงหรอก กลับบ้านไปทำไร่ทำนาไป <laughs>
แล้วถ้าลุงเกี่ยวข้าวเสร็จ เอามาฝากผมด้วยเด้อ
ลุงขำๆนะหยอกหยอกคนบ้านนอกอย่างลุงอ่ะโดนล้อแบบเนี้ยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
หุบปาก ตรรกะวิปริตไม่มีคนสั่งสอนหรือไงเห็นเรื่องบ้านเกิดคนอื่นเป็นเรื่องตลกว่างๆพวกเธอไปหาหมอบ้างซะนะ
อะไรเนี่ยอยู่ดีๆมาว่าฉันฉันไปว่าอะไรเธอไม่ทราบ
ถึงไม่ได้ว่าฉันโดยตรงใครได้ยินก็ไม่ชอบทั้งนั้นแหละคำก็เป็นนอกสองคำก็เป็นนอกเธอรู้ไหมว่าเขาปลูกข้าวเลี้ยงคนไทยมาตั้งแต่อดีตโครงสร้างของสังคมทุกวันนี้มันก็มีทุกภาคทุกส่วนนั่นแหละ คนบ้านนอกเป็นเจ้าของกิจการเป็นเศรษฐีในกรุงเทพก็มีเยอะแยะไป แล้วเธอจะรู้ได้ยังไงว่าบรรพบุรุษของเธอไม่ใช่คนบ้านนอก
แล้วเธอมาเกี่ยวอะไรด้วยไม่ทราบเธอเป็นคนบ้านนอกหรือไง
แมนข่อยก็เป็นคนบ้านนอกคือกัน แล้วข่อยสิไปย่อมให้ผู้ใดไม่ยามศักดิ์ศรีคนบ้านนอกแบบนี้
อ๋อที่แท้ก็คนบ้านนอกเหมือนกันอย่าบอกนะว่ามาเสนองาน ฝันไปเถอะต้าโทรหาคุณสุกัญญาหน่อยฉันอยากจะเซ็นสัญญาแล้ว
ได้เลย
เบื่อต่อปากต่อคำกับพวกบ้านนอก
ฮัลโหลฉันเองสุกัญญา
คุณสุกัญญา
คนบ้านนอกอ่ะเขามีฝีมือด้านแรงงานขนาดต่างชาติยังต้องจ้างไปสอนแล้วพวกเธอมันแค่กลุ่มคนเล็กๆที่ไร้สมอง เคยสร้างประโยชน์อะไรให้สังคมบ้างมีแต่ดูถูกและบูลลี่คนอื่น ระวังเถอะเดี๋ยวจะโดนฟ้องติดคุกหมอโต
พวกเราขอโทษค่ะพวกเราสำนึกแล้วค่ะให้โอกาสนะคะ
ขอโทษจริงๆครับเรารู้เท่าไม่ถึงการนะครับแค่เผลอปากไปหน่อย
จริงๆค่ะ
คุณลุงคะถ้าทางสันห้องไปเซ็นสัญญาอยู่ออฟฟิศหนูดีกว่าค่ะ
ได้ได้ได้ ขอบใจหลาย
ได้ไงอ่ะอย่างนี้เราก็โดนบอลเล่นงานแล้วดิ
นั่นน่ะสิเผลอๆเราจะตกงานด้วยนะเนี่ย
เฮ้ย
โอ้ยอ้างยังไงดีล่ะเนี่ย
ไม่ได้นะ โอ๊ย ทำไมปากพ่ออย่างนี้อ่ะ
โอ้ย
Lovely Kids Thailand